พุทธภาสิตเกี่ยวกับชีวิตและความตายชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้สั้นนิดเดียวลำบากยากเข็นมีทุกข์มากแต่ก็ไม่มีเครื่องหมายให้รู้ว่าจะตายเมื่อใดสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วพยายามหาวิธีที่จะไม่ต้องตาย ก็ไม่สำเร็จถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปจนชราภาพก็ต้องตายอยู่ดีเพราะธรรมดาของสัตว์โลกเป็นอย่างนี้สัตว์ตวทั้งหลายเกิดมาแล้ว,วก็มีภัยจากการที่ต้องตายเป็นนิดเปรียบเหมือนผลไม้สุกงอมแล้วก็มีภัยจากการที่ต้องร่วงหล่นไปในเวลาเช้าชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ต้องแตกดับไปเป็นธรรมดา,เ,าเปรียบเหมือนภาชนะดินทุกชนิดที่ช่างหม้อปั้นแล้วในที่สุดก็ต้องแตกไปทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนโง่ทั้งคนฉลาดาล้วนตกอยู่ในอำนาจของมรรตยูบ่ายหน้าไปสู่ความตายทั้งนั้นเมื่อเราสัตว์จะตายต้องไปปร,โล,โ,ปรโลกแน่นอนแล้ว บิดามานดาก็ไม่สามารถช่วยบุตรธิดาของตนไว้ได้หรือหมู่ญาติก็ไม่สามารถจะช่วยพวกญาติของตนไว้ได้จงดูเธอทัทง้งทั้งที่มีหมู่ญาติมาเฝ้ารำพึงรำพันอยู่โดยประการต่างๆแต่ผู้จะตายกลับถูกมรรตยูฆ่าตัวเอาไปแต่เพียงผู้เดียวเหมือนโูที่เขาจะฆ่า ถูกนำไปแต่เพียงตัวเดียวสัตว์โลกต้องอยู่ในอำนาจของความแก่และความตายอย่างนี้เพราะเหตุนั้นนักปรา์ทั้งหลายทราบชัดถึงสภาพของสัตว์โลกแล้วจึงไม่เศร้าโศกกันท่านหาได้รู้ทางของผู้มาเกิดหรือผู้ไปสู่ปรโลกไม่เมื่อไม่เห็นปลายสุดทั้งสองด้านถึงจะคร่ำครวญไปก็ไร้ประโยชน์ ้าผู้ที่ทำตนให้เดือดร้อนด้วยการลงไหลคร่ำครวญจะทำประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นได้บ้างนักปรา์ผู้รู้แจ้งก็คงจะทำอย่างนั้นตามไปแล้วการร้องไห้เศร้าโศกไม่สามารถทำใจของผู้คนให้สงบได้มีแต่จะเกิดทุกข์มากยิ่งขึ้นทั้งร่างกายก็จะพลอยสุดโสม จะเบียดเบียนตนเองมีร่างกายสู้พอมผิวพรรณมองคล้ำการร่ำให้คร่ำครวญไม่ได้ช่วยอะไรแก่คนตายไปแล้วจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยคนที่สลัดความโศกไม่ได้มัวทอดถอนใจถึงคนที่ตายไปแล้วตกอยู่ในอำนาจของความเศร้าโศกมีแต่จะทุกข์มากยิ่งขึ้นจงดูเธอ ถึงแม้คนอื่นก็กำลังจะตายไปตามยถา,ากรรมสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ต่างตกอยู่ในอํานาจบริเตยูกำลังพากันดิ้นรนกลัวตายด้วยกันทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีลูกหลานกตัญยูทุกท่านทุกคน Get